สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน กับหลักพุทธธรรม สองแนวคิดนี้ดูเหมือนจะมาจากคนละโลกเลย แต่ก็พยายามอธิบายเรื่องเดียวกัน คือโลกและชีวิต
ครับ เป็นหัวข้อที่ชวนคุยจริง ๆ ครับ
ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารวิเคราะห์เปรียบเทียบชื่อ ทฤษฎีวิวัฒนาการกับพุทธธรรม และบทสรุปต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะมาลองดูกันค่ะ ว่าสองเรื่องนี้มันขัดแย้งกัน หรือว่าจริง ๆ แล้วไปด้วยกันได้ หรืออาจจะช่วยเสริมให้เราเข้าใจชีวิตได้สมบูรณ์ขึ้น
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะถึงแม้ฐานคิดจะต่างกันเยอะ วิทยาศาสตร์นี่ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ จับต้องได้ พิสูจน์ซ้ำได้ ส่วนพุทธศาสนาจะเน้นเรื่องปัญญาภายใน การหยั่งรู้จากข้างใน
ค่ะ
แต่ก็มีจุดที่คล้ายกันอยู่นะครับ อย่างเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่ค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ครับ แล้วก็หลักอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน อาศัยกันเกิดขึ้น เป็นเหตุเป็นผลต่อกัน
ค่ะ แต่จุดที่ดูจะต่างกันชัดๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นหัวใจของความขัดแย้งถ้าจะมีนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องกลไกการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ชัดเจนมาก คือทางวิวัฒนาการจะพูดถึงการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ natural selection
ค่ะ
ซึ่งมันไปทำงานกับการกลายพันธุ์แบบสุ่ม random mutation ในทางพันธุกรรม คือมันเกิดขึ้นเองไม่มีเป้าหมายไม่มีใครจงใจให้เกิด
สุ่มๆไป
ครับ สุ่มๆไปไม่มีทิศทางแน่นอน แต่พุทธธรรมจะชี้ไปที่กรรม
กรรม
ครับ หรือเจตนา คือความตั้งใจในการกระทำซึ่งอันนี้เป็นนกลไกเชิงคุณธรรมนะครับ มันกำหนดคุณภาพชีวิตภพภูมิที่จะไปเกิด
อ๋อ คืออันนึงเป็นกลไกธรรมชาติล้วนๆ อีกอันเป็นกลไกเชิงศีลธรรม มีเรื่องเจตนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้ามองไปที่จุดเริ่มต้นเนี่ยล่ะคะ จุดกำเนิดสิ่งมีชีวิต อย่างในอัคคัญญสูตรที่มีเล่าเรื่องคล้ายๆกำเนิดมนุษย์จากพรหมที่ลงมากินง้วนดิน เรื่องนั้นล่ะคะ มันดูไม่เหมือนแนวคิด abiogenesis ของวิทยาศาสตร์เลยที่ว่าชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต
อ๋อครับ ประเด็นอคัญญสูตรนี้ต้องระวังนิดหนึ่งครับ คือจากเอกสารวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่าเราไม่ควรอ่านอคัญญสูตรแบบตรงตัวเป็นคำอธิบายกำเนิดโลก หรือมนุษย์แบบวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่แบบบิ๊กแบงอะไรแบบนั้น
ไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นเหมือนนิทานเปรียบเทียบ หรืออุปมานิทัศน์มากกว่า
อ๋อ
เป้าหมายหลักจริง ๆ คือการสอนเรื่องศีลธรรม แล้วก็วิพากษ์ระบบวรรณะในอินเดียสมัยนั้นด้วยซ้ำไป ว่าจริง ๆ แล้วคนเราเสื่อมลงเพราะกิเลส ความอยาก ความยึดติด ไม่ใช่เพราะชาติกำเนิด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอตีความแบบนี้ก็คือท่านไม่ได้ตั้งใจจะอธิบายจักรวาลวิทยา แต่ใช้เรื่องเล่าเพื่อสอนธรรมะ
ใช่ครับ เป้าหมายคนละอย่างกันเลย
งั้นก็อาจจะไม่ขัดกันโดยตรง แต่ก็ยังมีคำถามสำคัญอยู่ดีค่ะ ว่าเรื่องความสุ่มของการกลายพันธุ์ในทางชีววิทยา กับเรื่องเจตนาของกรรมเนี่ย มันจะไปด้วยกันได้ยังไง
ครับ อันนี้เป็นปมที่น่าสนใจมาก ในเอกสารที่ว่าเนี่ยเขาเสนอกรอบคิดหนึ่งที่ช่วยให้มองเรื่องนี้ได้ คือกรอบนิยาม 5
นิยาม 5
ครับ เป็นกฎธรรมชาติ 5 ประการที่ นักคิดทางพุทธรุ่นหลังๆ อย่างท่านปอปยุโตะได้ อธิบายขยายความไว้ มันเป็นการจัดหมวดหมู่กฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ทำงานในธรรมชาติ มีอุตุนิยาม คือกฎทางฟิสิกส์เคมีสสารพลังงานต่างๆ
ค่ะ
พีชนิยาม อันนี้แหละครับ กฎทางชีววิทยาพันธุกรรม การสืบพันธุ์
อ๋อ การกลายพันธุ์ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้
ใช่ครับ อยู่ในพีชนิยาม แล้วก็มีจิตนิยาม กฎการทำงานของจิตความคิดอารมณ์ กรรมนิยาม กฎแห่งกรรม การกระทำและผลของการกระทำอันนี้เน้นเรื่องเจตนา และสุดท้าย ธรรมนิยาม คือกฎองค์รวมของเหตุและผล ความสัมพันธ์ของทุกสิ่ง
อืม แล้วกรอบนี้มันช่วยเชื่อมเรื่องวิวัฒนาการกับกรรมยังไงคะ
ก็คือเราอาจจะมองว่าการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่ดูสุ่มเนี่ย มันเกิดขึ้นตามกลไกของพิชนิยาม เป็นเรื่องทางชีววิทยาไป
ค่ะ
แต่การที่จิตหรือวิญญาณดวงหนึ่ง ซึ่งมีกรรมเก่า มีเจตนาเก่าสะสมมา จะเข้ามาเกิดในร่างกายที่มีลักษณะพันธุกรรมแบบไหน อันนั้นถูกกำหนดโดยกรรมนิยาม
อ๋อ เหมือนกับว่า พิชนิยามสร้างตัวเลือกทางร่างกายขึ้นมา แต่กรรมนิยามเป็นตัวเลือกว่าจิตดวงไหนจะได้ไปอยู่ในร่างกายแบบไหนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่พอเห็นภาพครับ เหมือนเป็นกฎคนละชั้นที่ทำงานสัมพันธ์กันอยู่ภายใต้กฎใหญ่ คือธรรมนิยามหรือปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง
อืม มันก็ดูเป็นไปได้นะคะ แต่ก็ยังมีอีกจุดที่ดูจะต่างกันมากๆเลยคือเรื่องจิตสำนึก
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็สำคัญ
วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ส่วนใหญ่จะมองว่าจิตสำนึกเกิดจากสมองที่ซับซ้อนมากๆใช่ไหมคะ
ครับ แนวคิดหลักคือมองว่าเป็น emergent property คุณสมบัติที่ปรากฏขึ้นมาจากระบบที่ซับซ้อนมาก ๆ อย่างสมอง
แต่พุทธศาสนาไม่ได้มองแบบนั้น
พุทธศาสนามองว่า วิญญาณหรือตัวรู้เนี่ยเป็นองค์ประกอบพื้นฐานหนึ่ง ในกระบวนการเกิดดับของชีวิต ตามหลักปฏิจจสมุปบาทเลย มันเป็นตัวเชื่อมภพชาติที่เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ แล้วก็เป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ร่วมสร้างกายและใจในภพชาติต่อ ๆ ไปด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มันสะท้อนจุดตั้งต้นทางความคิด หรืออภิปรัชญาที่ต่างกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนาครับ
พอฟังมาทั้งหมดก็เหมือนกับว่า แม้จะมีความแตกต่างในเรื่องกลไกพื้นฐานบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องจิตสำนึก แต่ทฤษฎีวิวัฒนาการกับพุทธธรรมก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องเลือกข้างว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเสมอไปนะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะมองว่ามันให้คำอธิบายในคนละระนาบ หรือคนละแง่มุมของความเป็นจริง วิทยาศาสตร์เก่งมากในการอธิบายว่า โลกทางวัตถุคืออะไรทำงานยังไง
ค่ะ ให้ความรู้ทางกายภาพ
ครับ ส่วนพุทธธรรมให้กรอบความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าทำไมเราถึงทุกข์ ถึงสุข ประสบการณ์ในใจเราเป็นยังไง และก็จะดำเนินชีวิตยังไง เพื่อพ้นทุกข์ เพื่อพัฒนาตัวเอง การพิจารณาทั้งสองศาสตร์คู่กัน มันอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของชีวิตที่ สมบูรณ์ขึ้น รอบด้านขึ้นนะครับ
การทำความเข้าใจกรอบคิดนิยาม 5 นี้ก็ดูจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ในการพิจารณาความสัมพันธ์นี้ มันช่วยให้เห็นว่ากฎทางชีววิทยาอย่างพีฉันนิยาม กับกฎแห่งกรรม กรรมนิยามเนี่ยอาจจะไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเหตุปัจจัยที่ใหญ่กว่า คือธรรมนิยามที่ครอบคลุมทั้งหมด มันอาจจะเปลี่ยนคำถามไปเลยนะคะ จากที่ว่าวิวัฒนาการจริงหรือกรรมจริง ไปเป็นกลไกทางชีววิทยากับมิติทางคุณธรรมเรื่องกรรมเนี่ย มันทำงานเกี่ยวเนื่องกันยังไงในชีวิตของเรา
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ